ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของ โลกในพระสูตรนะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนะ โลกที่บอกว่าจักขุวิญญาณเป็นต้น เหตุปัจจัยเป็นต้นเหล่านี้ชื่อว่าโลกและบัญญัติว่าโลก จักขุ รูปจักขุวิญญาณทำที่รู้แจ้งด้วยจักขุวิญญาณเป็นต้นเหล่านี้นะ ก็คือทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นต้นอันนี้เรียกว่าโลกและการบัญญัติว่าโลก ก็ ถ้าสมมุติว่า เพราะการเกิดขึ้นของจักขุประสาทการเกิดขึ้นของรูปารมณ์การเกิดขึ้นของจักขุวิญญาณการเกิดขึ้นของจักขุสัมผัสสะการเกิดขึ้นของจักขุสัมผัสสะชาวเวทนาเป็นต้น จนเป็นปัจจัยแก่ตัณหาเป็นต้นเหล่านี้ฉะนั้นการว่าโลกมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นโดยการพระเจ้าจึงบัญญัติการเกิดขึ้นของโลกแบบนี้ เพราะว่ามีการเกิดมีอะไรเวลาการเห็นแต่ละครั้งเนี่ย จักขุประสาท รูปารมณ์จักขุวิญญาณจักขุสัมผัส จักขุสัมผัสชาเวทนาแล้วก็ตามมาด้วยตัณหาเป็นต้นเหล่านี้ เมื่อตัณหาเกิดกรรมเกิดอุปาทานเกิดเป็นต้นเหล่านี้ หรือโลภะโทสะโมหะเกิด ก็ไปทำกรรมเมื่อทำกรรมเบ็ดเสร็จคือการเกิดขึ้นของโลกก็เกิด การเกิดขึ้นของโลกก็เรียกว่าการเกิดขึ้นของทุกข์ ทางทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายแม้ทวารใจ ก็เป็นไปในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นโลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น อบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หก รูปภูมิสิบหกอรูปภูมิสี่การเกิดขึ้นของระบบสุริยะจักรวาลและหมู่สัตว์ทั้งหลาย ก็เพราะว่า อวิชชาตัณหาอุปาทานนี่แหละ ที่ไปเกิดร่วมกันกับกรรม ในการกระทำในการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสการคิดนึก เมื่อกระทำกรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นบรรดาหมู่โลกทั้งหลายโลกคือขันธ์ห้าก็เกิด โลกคือหมู่สัตว์ก็เกิดโลกคือสังขารก็เกิดโลกคือ โอกาสโลกก็เกิดขึ้นเห็นไหม การเกิดขึ้นของโลกทั้งสามเหล่านี้ก็คือเป็นก็เพราะมีเหตุก็คือตัวสมุทัยสัจจะ จึงเป็นตัวสร้างโลกโดยแท้อวิชชาตัณหาอุปาทานเกิดร่วมกันกับกรรมนี่คือการเกิดขึ้นของโลก นี่เป็นไปในลักษณะนี้ เนี่ย ทีนี้ถ้าถามว่าบรรดามันแยกกันแทบไม่ออกรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นกลุ่มสังขารและโลก สมมุติว่าเป็นสัตว์บุคคลขึ้นมาทันที สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาและพรหมเป็นสัตวโลก ทีนี้ที่รองรับของหมู่สัตว์เรียกโอกาสโลก เห็นไหม ที่รองรับของหมู่สัตว์ทั้งหลายเรียกโอกาสโลก ถ้าเป็นบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นอบายภูมิรองรับก็เป็นโอกาสโลกของอบายภูมิ มนุษยภูมิรองรับก็เป็นโอกาสโลกของมนุษย์เทวภูมิรองรับก็เป็นโอกาสโลกของพวกเทวดา ตลอดถึงรูปภพพรหมโลกรองรับก็เป็นโอกาสโลกของหมู่พรหมนั้นแค่ก็คือขันธ์ห้า ขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งไปเกิดหน้าที่ใดก็มีโอกาสโลกรองรับหน้าที่ตรงนั้นก็เรียกว่าโอกาสโลก บรรดาขันธ์ห้าเกิดหน้าที่ใดก็เรียกสังขารโลก หมู่สัตว์ไปเกิดหน้าที่ใดก็เรียกว่าสัตวโลก การเกิดขึ้นของโลกก็คือการเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เหตุที่เกิดของโลกก็คือเหตุของทุกข์ เห็นไหมว่าเอาเอาเข้าจริงตรงนี้แหละถ้าเราเชื่อว่าโอ้แท้ที่จริง ไอ้บรรดากลุ่มที่สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายก็ก็คือตัวอวิชชาตัณหาอุปาทานร่วมกันกับกรรมเป็นตัวสร้างขึ้นมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบสุริยะจักรวาลหรือโลกธาตุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาด้วยอำนาจของอวิชชาตัณหาอุปาทานของหมู่สัตว์ทั้งหลายและกรรมของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ทำมันก็รองรับ ทั้งโดนเผาโดนทำลายทั้งทั้งการที่เกื้อหนุนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมทั้งหลาย นี่เป็นไปในลักษณะอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติคำว่าโลกมีอยู่ในที่นั้นๆจักขุมีอยู่ณที่ใด จักขุประสาทมีอยู่ที่ใดรูปารมณ์มีอยู่ที่ใดจักขุวิญญาณมีอยู่ที่ใดธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยจักขุวิญญาณมีอยู่ที่ใดโลกและการบัญญัติว่าโลกก็มีอยู่ในที่นั่นแหละ ใช่ไหม หูโสตประสาทมีอยู่ณที่ใดเสียงมีอยู่ณที่ใด โสตวิญญาณมีอยู่ณที่ใด แล้วก็โสตสัมผัส โสตสัมผัสชาเวทนาเป็นต้น มีอยู่ที่ใด ก็โลกก็มีอยู่ที่นั้นการบัญญัติคำว่าโลกก็มีอยู่ณที่นั้น จมูกคือฆานประสาทมีอยู่ที่ใด กลิ่นมีอยู่ณที่ใด ชิวหาวิญญาณมีอยู่ณที่ใดชิวหาสัมผัสมีอยู่ณที่ใดตลอดถึงชิวหาสัมผัสชาเวทนาเป็นต้นมีอยู่ณที่ใด โลกก็มีอยู่ในที่นั้นการบัญญัติว่าโลกก็มีอยู่ในที่นั้น ทางลิ้นทางกายและทางใจ ใจมีอยู่ณที่ใดธรรมารมณ์มีอยู่ณที่ใดมโนวิญญาณมีอยู่ณที่ใดมโนสัมผัสมีอยู่ณที่ใดมโนสัมผัสชาเวทนาจนถึงตัณหาวิชาเป็นต้นมีการบัญญัติคำว่าโลก โลกก็มีอยู่ณที่นั้นการบัญญัติคำว่าโลกก็มีอยู่ณที่นั้นนี่เป็นไปในลักษณะนั้นงั้นคำว่าโลกตามความหมายในพระสูตรแสดงเห็นว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องของการเกิดขึ้นของขันธ์ห้า ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เรียกว่าโลกเกิดแล้วก็มีการบัญญัติ คำว่าโลก ถ้าบัญญัติว่าสังขารโลกหรือบัญญัติคำว่าสัตวโลกหรือบัญญัติคำว่าโอกาสโลกเป็นที่รองรับของขันธ์นั้นนั้น ก็มีอยู่ณที่นั้น นั้นมันจึงบอกว่าหมู่สัตว์ทั้งหลายจึงมีภพภูมิเป็นที่รองรับหมดเลย อบายภูมิเป็นที่รองรับของอบายสัตว์ มนุษยภูมิเป็นที่รองรับของมนุษย์ก็ไม่ใช่แค่มีชมพูทวีปอย่างเดียวมีมากมายนะ เทวภูมิเป็นที่รองรับของกลุ่มขันธ์ห้าที่เรียกว่าเทวดารูปภูมิเป็นที่รองรับของขันธ์ห้าที่เรียกว่ารูปภพ อรูปภูมิก็เป็นที่รองรับของ ขันธ์ห้านามขันธ์เรียกว่าอรูปภูมิ นี่เป็นไปในลักษณะนี้คือโลกและคำบัญญัติว่าโลก และการเกิดขึ้นของโลก ทีนี้ เมื่อการเกิดขึ้นของโลกมีอยู่ ในในปัญหา พระพุทธเจ้าแสดงการแตกสลายไปของโลกด้วย เราเรียกว่าโลกเพราะจะต้องแตกสลายอะไรเราแตกสลาย จักขุ แตกสลาย จักขุมันแตกสลายรูปแตกสลายจักขุวิญญาณแตกสลายจักขุสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย แตกสลายก็คือการแตกสลายไปของโลก การดับไปของโลกการพังพินาศไปของโลกแล้ว โสตะประสาทก็แตกสลายสัทธารมณ์คือเสียงก็แตกสลายโสตวิญญาณที่เกิดขึ้นอาศัยโสตะนี่ก็แตกสลาย โสตสัมผัสก็แตกสลายแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย นี่คือการแตกสลายไปของโลก คานะประสาทแตกสลาย กลิ่น คันธารมก็แตกสลายคานะวิญญาณก็แตกสลายคานะสัมผัสก็แตกสลาย แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย นี่คือการแตกสลายไปของโลก การพังพินาศไปของโลก ชิวหาประสาทก็แตกสลาย รสารมณ์ก็แตกสลายชิวหาวิญญาณก็แตกสลายชิวหาสัมผัสก็แตกสลาย แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรือทุกขมสุขเวทนาที่อาศัยชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย กายประสาทก็แตกสลาย โผฏฐัพพะก็แตกสลายกายวิญญาณก็แตกสลายกายสัมผัสก็แตกสลายแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรือทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ใจแตกสลาย แตกสลายยัง เคยใจสลายไหม มันแตกสลายตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมธรรมารมณ์มโนวิญญาณแตกสลายมโนสัมผัสก็แตกสลาย แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรือทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลายนี่นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้คือการแตกสลายของโลก สิ่งใดมีความแตกสลายเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเรียกว่าโลก เรียกว่าโลกอะไรเล่ามีความแตกสลายก็คือจักขุเป็นต้นเหล่านี้แตกสลายรูปนี้แตกสลายจักขุญญาณแตกสลายจึงเรียกว่าโลกแตก โลกพังโลกพินาศใช่ไหม เหตุเกิดของโลก การเกิดขึ้นของโลก แล้วก็การ ดับหรือการแตกสลาย นี่เป็นไปในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเรามองถึงตัววัตถุภายนอกแตกสลายไม่ต้องพูดถึง แต่โลกเนี่ยมันมีความแตกสลายในตัวมันเองอยู่แล้ว นี่นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ พอแสดงอย่างนี้แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แสดงต่อไปอีกว่า ในสุญญตะโลกสูตรเนี่ย บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกไว้ว่าอานนท์ เพราะว่าโลกเนี่ยว่างจากอัตตาสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาจึงเรียกว่าโลกว่าง ใช่ไหม โลกว่างอะไรเราชื่อชื่อว่าว่างจากอัตตาหรือสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาก็จักขุเนี่ยว่างจากอัตตา ว่างจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา รูปก็ว่างจากอัตตาและสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาจักขุวิญญาณก็ว่างจากอัตตาและสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาจักขุสัมผัสทั้งหมดว่าง ก็หมายความจักขุก็ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่เราอ่ะ แล้วก็ไม่สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เนื่องด้วยอัตตานะ หนึ่งไม่ใช่ตนด้วยไม่ใช่เราด้วยและไม่ใช่ของของเราด้วย จักขุประสาทไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จักขุรูปารมณ์ก็ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ของของเรา จักขุวิญญาณก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จักขุสัมผัสก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสใจก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันว่างจากอัตตาหมดไหม ว่างจากเราแล้วว่างจากของของเราทั้งหมด เนี่ยโลกเป็นของว่าง หรือบางทีเรียกว่าสุญญตาไปเลยเนี่ยศูนย์จากอัตตาตัวตนอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ยากไหม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านสอนให้มามนสิการและใส่ใจแล้วคิดพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วย จึงเรียกว่าว่างนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ แปลว่าวิธีพิจารณาทั้งหลายเหล่านี้ก็คือ การรับรู้ทางอายตนะที่เกิดขึ้นที่จริงมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยใช่ไหม เมื่อเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งหลายเนี่ยการไปเห็นตัวจักขุประสาทรูปารมณ์จักขุวิญญาณจักขุสัมผัสจักขุสัมผัสชาเวทนาเป็นต้น นี่แปลว่าให้เห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นไม่ใช่มีอัตตาตัวตน เลยและไม่ใช่เราและไม่ใช่ของของเราเนี่ยเข้าไปเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งทางจักขุทวารโสตทวารเป็นต้นเหล่านี้ เช่นอาศัยจักขุ และรูปารมณ์จักขุวิญญาณเกิดขึ้นการประจวบทำสามประการเป็นภาษาเพราะภาษาเป็นปัจจัยแก่เวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพเพราะภพเป็นปัจจัยแก่ชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยแก่ ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสอุปายาสความเกิดขึ้นในกองทุกข์ทั้งมวลเป็นไปได้ด้วยการอย่างนี้แปลว่าก็ต้องวิจัยทั้งหมดเลยนี่คือโลกนี่นะ เอาเข้าจริงเวลาพระพุทธเจ้าสอนเรื่องภพภูมิสอนเรื่องโลกทั้งหลายเหล่านี้ ไปไปมาก็นี่แหละมาประชุมลงในกายยาวานาคืบหรือขันธ์ห้าทั้งอายตนะภายในภายนอกภายในภายนอกภายในภายนอกนี่แหละ ให้เห็นความจริงของชีวิตแบบนี้ ทีนี้ประเด็นต่างๆตรงนี้บางที ถามว่าการที่เขาเราเข้าไปเห็นไปวิจัยเราวิจัยบ่อยไหม อาศัยตาและรูปเกิดจากคูณญาณการประชุมของธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยเกิดภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติเป็นปัจจัยเกิดชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสปายาสความเกิดขึ้นของโลก ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์เป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ ถ้าสายตารูปเกิดจากคุณญาณการประชุมของธรรมสามการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาเพราะตัณหานั่นแหละดับ ด้วยการเจริญญาณปัญญาไปประชุมในอริยมรรคโดยไม่มีส่วนเหลือดับไหม เพราะตัณหาดับ อุปาทานดับภพดับชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปาดับ การดับ ของโลกการดับของทุกข์ก็มีได้ด้วยการอย่างนี้ นี่ว่าดับแล้ว อ๋อเราศึกษาเรื่องโลกแทบตายเราก็ต้องรู้ความดับของโลกใช่ไหมแต่ต้องดับแบบ ถ้าตราบใดเราละอวิชชาตัณหาอุปาทานไม่ได้จากการ สัมพันธ์กับโลกและชีวิต เราก็จะต้องเป็นหมู่สัตว์ที่ท่องเที่ยวไปในโลกไม่จบ ใช่ไหม อ๋อพอมาศึกษาความจริงอย่างนี้เราก็ได้เข้าใจแล้วอ๋อเป็นแบบนี้เอง ยากไหมแบบนี้ สรุปแล้วเรื่องภพภูมิเอาไปดูภพภูมินิดนึงเดี๋ยวจะโอ้ออกไกลไปอยู่ภพภูมิเอาดูพรหมโลกนิดนึง เมื่อวานนี้เออวันก่อนดูเรื่องภพ